สวัสดีครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับดวงท่านที่อยู่ทางบ้านนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ของของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ที่ส่งดวงมา ก็คือคน เกิด พี่น่าจะเป็นพี่ผู้ชายนะครับ เกิดวันพฤหัสที่สามนะครับ ตุลาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ปีขาลปัจจุบันเนี้ยอายุสี่สิบห้านะครับ ย่างสี่สิบหก นะครับผม ก็ของพี่ได้ ราศีเจ็ดนะครับ ที่ ตามตำราที่แจ้งมา ได้ราศีเจ็ด ราศีเจ็ดก็จะ เกี่ยวกับ เอ่อเป็นคน เขาเรียกอะไร อยู่กลางๆ ราศีกลางๆนะครับ ชีวิตเนี้ยพอทำพอกิน ไม่รวย ไม่จน ไปเรื่อยๆ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร นะครับ แล้วผมเห็น พื้นดวงเนี่ย กราฟเนี่ย ของพี่อ่ะ ดูดีเลยนะครับ กราฟชีวิตคนแบบเนี้ย แม้ว่าจะได้ราศีเจ็ด ซึ่งอยู่กลางๆ ไม่รวยไม่จน แต่ก็ ช่วงชีวิตเนี้ยพอมันดีเนี่ยดูดูนะครับโหเนี่ย พอช่วงที่ ออกสตาร์ทปุ๊บ เหมือนติดลมบนอ่ะมันจะ รันไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มีช่วงที่ดวงตกอยู่แค่ หนึ่งรอบเนี่ย สิบสองปีมีแค่ครั้งเดียวเอง กับเกรดสามเนี่ยเกรดสามก็ตกปกติธรรมดาทั่วไปประกอบประกอบกันแต่ตกสุดๆมันมีแค่แค่ครั้งเดียว ราศีเจ็ดเป็นราศีกลางๆพอทำพอกินไม่รวยไม่จน คราวนี้มาดูพื้นดวง ของพี่นะเป็น คนอารมณ์ร้อนแล้วกันนะครับเนี่ย ใจร้อน ร้อนมาก นะครับ เกรดสิบสองตัวเนี่ย ทำอะไรพี่ก็ต้อง ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับมันจะ ส่งผลเสียเยอะ ได้ไม่คุ้มเสีย นะครับผม ไม่ว่าจะการตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่หรือ ในเรื่องของอารมณ์ แม้ว่าช่วงชีวิตหรืออายุที่ตก เกรดสิบ มันจะดีก็จริงแต่ว่า เรื่องอารมณ์ของเรามันจะทำให้บางอย่างเสียหายนะครับ ก็ เรื่องอารมณ์ ก็ใจเย็นๆฟังคนรอบข้างเยอะๆพื้นดวงพี่เป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนกตัญญูนี่ เกรดเก้า รักพ่อรักแม่นะครับพี่ รักพ่อรักแม่คนแบบเนี้ย ถ้ารักพ่อรักแม่ก็ต้องรักพ่อแม่เราและพ่อแม่แฟน บุญกุศลตรงเนี้ยก็จะช่วยหนุนเราขึ้นไปนะครับ แต่แกเป็นคนรักพ่อรักแม่อยู่แล้วนะครับเป็นคนกตัญญูนะครับ ในหนึ่งรอบ พี่จะได้เกรดสิบสอง อยู่สองปี ซึ่งสิบสองเนี่ย มันก็เกี่ยวกับ ดีที่สุดในชีวิตอยู่แล้วเกรดสูงสุด ในปีนั้นๆ จะได้ลาภก้อนใหญ่ ได้เงินก้อน ได้รับข่าวดี หลายๆอย่างมันจะดีไปหมดปีนั้น ถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินก้อนอะไรพวกนี้ครับอยากได้ลูกก็ได้ลูกปีนั้น นะครับผม นี่นะครับ ดวงเนี่ย โดยราศีเนี่ย มันจะต้องโดนคนอื่นเบียดเบียนตลอด ทั้งชีวิตเนี่ย มีแต่คนมาเบียดเบียน หยิบยืมเงินเอ่ยอะไรเงี้ย เราไม่มีก็ไม่ควรให้ถ้ามีก็ไม่ควรให้เพราะให้แล้วมันจะไม่ได้คืน ช่วงอายุสี่สิบเก้ากับห้าสิบห้า ดูไปข้างหน้านะครับช่วงช่วงอายุ จะมีคนเข้ามาหยิบยืมอาจจะหยิบยืมเยอะอะไรพวกนี้เป็นเงินก้อน ก็ไม่ควรให้มันจะไม่ได้คืน ในช่วงอายุนั้นๆนะครับหรือทั้งชีวิตเนี่ยมันก็ต้องโดนเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะโดยความหมายเลขเจ็ดเนี่ย ถ้าโดยเกรดเจ็ดเนี่ยมันเกี่ยวกับคน มาเบียดเบียนมาหยิบยืมเงินอยู่แล้ว และมันจะไม่ได้คืน นะครับ ดวงไปทางค้าขายได้นะครับ ขายได้เลยนะครับเนี่ย เออ ไปงานราชการก็ได้พี่ นะครับ ค้าขายก็ได้งานราชการก็ดีนะครับ เนี่ยกราฟเนี่ยมันขึ้นคราวนี้มาดูช่วงที่ดวงตก ดวงตกในที่นี้ มันจะได้กับตัวเองพี่ ตัวเราอะ ตกเกรดหนึ่งดวงมรณะซึ่งจะเกี่ยวกับ การล้มหมอนนอนเสื่อหรือหนักหน่อยก็จะเลือดตกยางออกนะครับ ปีนั้นเราก็ระวังตัวให้ดี พอเข้าเดือนเกิดเราก็ไปแก้เคล็ดซะไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับ ตรงนี้แม้ว่าจะได้เกรดเก้าพระคุณพ่อพระคุณแม่ คุ้มครองอยู่แต่ยังไงดวงเราตก เราก็ป้องกันไว้ ในปีนั้นๆนะครับช่วงอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ ดวงไม่ดีดวงตกนะครับระวังเลือดตกยางออก แล้วก็มาดูปีนี้ ปีนี้สี่สิบห้า อยู่แค่กลางๆพอทำพอกิน นะครับ สี่สิบห้าที่จะหมดเนี่ยนะครับ แต่มันจะกราฟมันจะขึ้นเรื่อยพอสี่สิบหกก็ปุ๊บมันค่อนไปดีแล้ว สี่สิบหกเนี่ย ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ดี แม้ว่าจะอยู่กลางๆอยู่พอทำพอกินอยู่แต่ว่าดวงกราฟมันกำลังขึ้น ถ้าคิดจะเปิดร้านค้าหรือทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ตั้งแต่ปีนี้ เริ่ม ทำการเปิดร้านค้าได้เลย ถ้าจะขายอะไรนะ เริ่มขายได้ หก เนี่ย สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เนี่ย พอค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นช่วงจังหวะขึ้น ขึ้น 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 ตามกราฟเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ถ้า สี่สิบสี่ เงี้ย ตกเกรดสี่เนี่ย ถ้าพี่เปิด ร้านค้าหรือ จะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ๊ง นะครับ เพราะมันต่ำกว่าห้าลงมาเนี่ย ไม่ควรทำอะไรเลย แต่เนี่ยหก หกขึ้นไปเนี่ย กำลังดีเลย กำลังรุ่งพุ่งแรงนะครับ ปีหน้าก็ดีนะครับ เนี่ย สี่หก สี่เจ็ด ยิ่งดี มีโชคมีลาภด้วยนะครับ แม้ว่าอารมณ์ จะร้อนใจร้อนในปีนั้นๆ ก็อย่างที่บอกก็ระวัง สี่เจ็ด สี่แปด สี่แปด เนี่ยสูงสุด อย่างที่บอกครับ ปีนั้นจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ได้เงินก้อน ได้ลาภก้อนใหญ่ ได้รับข่าวดี หลายๆอย่างปีนั้นดีหมด นะครับผม มาดู ในส่วนของ พวกเส้นเชื่อมของเรานะครับ นี่ครับ จะเกี่ยวกับคนที่เข้ามาในชีวิต หรือว่าเนื้อคู่ ที่เข้ามา ถ้า เราตัดสินใจคบ ใครก็แล้วแต่ในช่วงอายุนั้นๆ ที่มีเส้นเชื่อม เขาก็คือเนื้อคู่เรา แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราไปคบใครก็แล้วแต่ในช่วงที่ไม่มีเส้นเชื่อมโยงกัน เขาไม่ใช่เนื้อคู่โดยตำราแจ้งมา แต่ถ้าเกิดของเราไม่ไม่มีเส้นเชื่อมแบบนี้ แต่ไปดู ไปดูของแฟน ในช่วงอายุที่แฟนคบเรา สมมุติของเราช่วงอายุห้าสิบห้าเนี่ยไม่มีเส้นเชื่อมที่คบกับแฟน แต่พอไปดูดวงของแฟน แฟนช่วงนั้นอายุ เอ่ออายุห้าสิบห้าเขามีเส้นเชื่อมแบบนี้ ก็เป็นเนื้อคู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแฟนไปดูแล้วแฟนไม่มีไม่มีเหมือนกันเนี่ย มันก็ต้องเลิกลากันวันใดวันหนึ่ง นะครับ โดยตำรานะครับเขาดูมาแบบนี้ อันนี้ถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาในช่วงอายุแบบเนี้ยนะครับพูดถึงนะเนี่ย ของพี่เนี่ย มันจะมีเส้นตัดเยอะหมายถึง อ่ะพูดถึงถ้าสมมุติเขาเข้ามาช่วงอายุ สี่สิบเก้าเนี่ย คนที่เข้ามาในช่วงนั้น เป็นคนมีตำหนิเยอะพอสมควร หมายถึงเป็นคนอาภัพ เป็นม่ายมีลูกติด เข้ามา หนีปัญหามาหรือมาและสร้างปัญหานะครับเส้นตัด เยอะมากนะครับ ช่วงห้าสิบ ก็มีเข้ามาอีก ก็เหมือนกัน แต่ยังไงเขาก็ยังเป็นเนื้อคู่เรา ช่วงที่ดีที่สุดก็มีคนเข้ามาเนี่ยครับ คนเข้ามาแบบลักษณะเนี้ยดี ใสสะอาด ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้จะดูอะไรอีกนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าดวงค่อนข้างจะดี ดวงปานกลาง ราศีกลางๆ แต่ แต่ก็ดี เพราะว่าช่วงที่ ถือว่าดวงตก ก็มีแค่รอบเดียว ครั้งเดียวเอง ช่วง ห้าสิบเอ็ด และก็ยังมีเกรดเก้า ราศี เอ่อ เกรดเก้า พระคุณพ่อพระคุณแม่ช่วยปกปักรักษาด้วย ก็ไม่เจ็บหนัก ไม่อะไรมาก แต่ให้ไปถวายสังฆทาน ให้กับตัวเองซะ ถ้าเข้าเดือนเกิด แล้วก็ปัจจุบันก็กำลังดี กำลังกราฟขึ้นเลย ดวงขึ้นนะครับเนี่ยดีมากเลย สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เนี่ย สี่ห้าปี สามสี่ปีต่อจากนี้ไปเนี่ย กำลังขึ้นดี อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งตำแหน่งอะไรพวกนี้ แล้วก็ ถ้ารับงานราชการอยู่เนี่ย ได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า นะครับ ดวงอาชีพเนี่ย ค้าขาย กับรับราชการ สองอย่างที่เด่น โอเค เดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็ คุณพี่ท่านนี้เกิดพฤหัสที่สามตุลาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดปีขาลนะครับปัจจุบันอายุสี่สิบห้าปีเนี่ย ได้ราศีเจ็ด ราศีเจ็ดราศีกลางๆนะครับไม่รวยไม่จนไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ดวงพื้นดวงตัวเองเนี่ยจะโดนเบียดเบียนตลอดในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับก็อยู่ที่เราว่าจะให้หรือไม่ให้ถ้าให้ก็ไม่ค่อยจะได้คืนนะครับ ดวงเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนทำอะไรพี่ต้องฟังคนรอบข้างเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือ ในเรื่องของอารมณ์ นะครับ เป็นคนรักพ่อรักแม่เป็นคนกตัญญูนะครับ เอ่อ ในเรื่องอาชีพการงานก็ ถ้าให้ดีไปทางราชการเนี่ยดี ดีเลยนะครับหรือค้าขายก็ดี อันนี้ที่มันโชว์ขึ้นมา ในกราฟนะครับได้เกรดแปดเกรดหกเนี่ย แปดไปทางราชการก็ได้ หกค้าขายก็ดีขายเก่งนะครับ แล้วก็ช่วงอายุ ห้าสิบสามกับสี่สิบแปด สี่สิบแปด เอ่อเป็นช่วงที่ดีที่สุด ได้ละได้เกรดสิบสองนะครับ ก็จะได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่นะครับในปีนั้นๆลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ปีนี้สี่สิบห้า กลางๆเรื่อยๆนะครับไม่รวยไม่จน พอทำพอกินสี่สิบหกก็ไปเรื่อยๆพอทำพอกินแต่ว่าชีวิตเนี้ย เอ่อ มันกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับดวงเอาไว้ถ้าเกิด ตรงนี้เอ่อวันหลังจะมาดูก็ยังไงก็กด Subscribe ติดตามช่องไว้ก็ได้ครับเพราะว่าคลิปเนี้ยมันก็เป็นของพี่ หรือใครก็แล้วแต่ที่เกิดในวันเดือนปีเกิดเนี้ยก็ดูอันนี้ได้เลย เป็นไกด์ไลน์ชีวิตได้ หรือดูแล้ว เราก็ไปดูของอาจารย์ท่านอื่น มาประกอบกันก็ได้ ส่วนมากที่ดูกันจะดูในช่วงของ ในส่วนของดวงไม่ดีหรือช่วงที่ดวงตก เราจะได้ป้องกันและแก้ไขกันครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ